มาครับทุกท่านเรามาต่อเลยนะครับกับโลกมาคัสนะฮะซึ่งก่อนจะจะไปเริ่มผมขออนุญาตทำการ <laughs> เปิดของที่แบบเป็นของอีเวนต์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ โอ้มาดูความเกลือของผมกันนะฮะ แม่ โอ้โหไส้แห้งเลย <laughs> โคตรเกลือนะฮะ มาครับทุกท่าน โซเวนไม่ได้อยู่เพียงลำพังอันธพาลทั้งกลุ่มอยู่กับเขาด้วยไปยุ่งกับเขาคงไม่ดีหรอกนะท่านที่ปรึกษา ชาร์จก็มาเตือนนะครับผม แล้วเจ้าจะปล่อยเขาไปอย่างนั้นเหรอรู้หรือเปล่าว่าเขาทำไปทำไมตอนนี้ทุกคนจะได้รู้แล้วว่าเราไม่มีอำนาจเหนือพวกชาวเหนือแล้วตรงไปที่วางของพวกมันทำลายหัวใจแห่งป่าเราจะจัดการพวกสารเลวให้เรียบร้อยในคราวเดียวเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ข้าต้องขออภัยท่านที่ปรึกษาเราทำลายหัวใจแห่งป่าไม่ได้หลายคนเคยลองแล้วแม้แต่นักรบที่เก่งกาจที่สุดก็ยังกลายเป็นบ้าเพราะมัน แล้วข้าคิดไปเองหรือเปล่าว่ามีคนกำลังพยายามบุกรุกเข้าไปในห้องท้องพระโรง มาฮะ ยกที่หนึ่งนะฮะทายาทผู้บอบบางชีรอต ว้าวนี่มันตัวในอีเวนต์นี่ฮะ <laughs> ความตายสู่อมตะชนสู่อืม <laughs> เมื่อกี้มันออกเสียงมาสู้ยังไงไม่รู้ผมลิ้นพันนะฮะแม่เจ้า หืม มาขอถีบยอดหน้าจะครั้งหนึ่ง เน้นๆนะฮะ เยี่ยมยอดกระเทียมดอง มายกที่สองนะครับผม จะจบมันอย่างรวดเร็วนะฮะมั้งนะ <laughs> ไปเออความตายสู่โนแมท เฮ้ยเราจะยืนหยัดเพื่อยีเจียน เฮียพอมันได้ใช้คอมโบมันใช้ยับเลยฮะ โอเคครับผมก็มีข่าวข่าวหนึ่งจะมาพูดกับทุกท่านนะฮะคือผมว่าผมอัพคลิปในช่องเยอะเกินไปนะฮะแหมเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า Shadow Fight ผมจะอัพสัปดาห์ละครั้งพอนะฮะส่วน Into the Dead ก็น่าจะอัพทุกวันนะครับผมจากที่ผมแบบดูๆแล้วนะฮะคือผมรู้สึกว่าช่องของผมนี้น่าจะอัพแบบยังไงอะ Shadow Fight เยอะเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาไปลงในสักประมาณวันจันทร์นะฮะ ใช่ซึ่งผมก็จะอัพทุกๆวันจันทร์เป็นเวลาสามสัปดาห์นะฮะสำหรับในเรื่องของ Shadow Fight นะฮะ แหมแล้วก็ไม่ต้องรีบทวงผมนะครับเพราะว่ายังไงผมก็จะอัดไว้ก่อนอยู่แล้วนะฮะแหมเพราะมันยังไงก็ได้ลงทุกสัปดาห์อยู่แล้วเพราะว่าในช่องผมมีคลิปดองค่อนข้างเยอะๆนะครับผมไม่ต้องเคลียร์นิดนึง พวกชาวเหนือบัดซบพอพวกมันโผล่มาในเมืองการจราจรก็เริ่มปะทุขึ้นทันทีเลย สถานการณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้อีกแล้วอีกทั้งยังไม่มีใครรู้ว่าพวกชาวเหนือต้องการอะไรการไล่ตามหัวใจแห่งป่าเสี่ยงเกินไปในตอนนี้ ข้าเห็นด้วยกับองค์ชาย การนำกองทัพทั้งหมดของเราออกไปจากป้อมปราการในตอนนี้เป็นความคิดที่บ้ามาก เราต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมชาวเหนือถึงต้องการตัวเฮลกานัก ข้านัดเจรจาในอาณาเขตที่เป็นกลางให้ได้นะ และจะพยายามทำให้ทุกคนใจเย็นลง สเวนเก่งเรื่องการก่อกวนผู้คน และรู้ว่าจะใช้มันยังไงให้ตัวเองได้เปรียบ โอ้โห เปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะฮะ ในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว ข้าขอแจ้งเรื่องสำคัญก่อนแล้วกัน ก่อนที่พวกเจ้าจะเริ่มทะเลาะกันนะ ดูเหมือนว่าคนของข้าจะพบทายาทบัลลังก์แล้วนะ เราไม่ได้โง่นะท่านที่ปรึกษา ราชาไม่มีวันกลับมา เรารู้ว่าเขาได้ทำสัญญาสันติภาพกับพวกในป่า ไม่ใช่กับพวกอมตะชน เป็นเรื่องจริงเหรอ บุตรแห่งเพลิงจะรักษาคำพูดต่อราชา แต่เราไม่ได้สัญญาอะไรไว้กับพวกปิ้นป้อนที่แย่งชิงบัลลังก์หรอกนะ หยุดพูดจาอวดดีเสียที ข้าไม่มีเวลามานั่งฟังนิทานหรอกนะ ทั้งบุตรสาวและองค์ชายของราชาได้สิ้นพระชนม์ในคืนแห่งหาหายนะแล้ว นั่นคือสิ่งที่พวกอมตะชนบอกท่าน แต่เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้ตั้งแง่กับผู้คนของท่านหรอกนะ แต่ข้าเกลียดคนโกหก และข้าพิสูจน์ถึงความปรารถนาดีของเราได้ บุตรแห่งเพลิงมีหูมีตาอยู่ทั่วเมือง เราผู้บงการคอยปลุกระดมฝูงชน สร้างความเกลียดชัง พี่น้องของข้าพาพวกท่านไปหาพวกมันได้ อืม เยี่ยมเลย แตกเป็นสองฝ่ายนะครับ <laughs> แม่ ก็ผมจะชี้แจงเลยนะครับว่าผมจะอัพคลิปแบบยังไงอะ อัพเป็นแบบหนึ่งวันหนึ่งคลิปแทนนะฮะ แล้ว Shadow Fight ก็จะหนึ่งสัปดาห์หนึ่งคลิปพอนะครับ แบบถ้าสมมติมีลงนะ แบบพวกเนื้อเรื่องอ่ะ อืม ก็จะแบบไม่อัพแบบรอบเดียวแบบสามคลิปเหมือนแต่ก่อนนะนะฮะ ผมมองว่าผมอัพแบบเยอะเกินไปนะครับ แล้วบางคนแบบยังไงอะ <laughs> มันดูแต่แบบคลิปอันตอนจบเลยครับ มันดูแบบยังไงอะ ผมอยากก็อยากให้ทุกคนแบบดูตอนที่หนึ่งตอนที่สองแบบนี้ให้เข้าใจเนื้อเรื่องไปพร้อมกันนะฮะ แหม เพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจว่าจะอัพแค่ยังไงฮะ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งคลิปพอนะครับสำหรับ Shadow Fight นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องทักมาเร่งผมก็ได้นะครับ แหม <laughs> แหม อ่านในชุมชนบ้างเนอะ ความปรารถนาดีของเจ้านั้นมันไร้ประโยชน์ ชาวเหนือการที่ราชาจะกลับมาหรือไม่นั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เขาวางใจให้พวกอมตะชนดูแลวีเจียน และมันก็เป็นเช่นนั้น ไม่ เดี๋ยวก่อน หากนี่เป็นเรื่องจริงแล้วก็ และทายาทอยู่ที่ไหนกัน นางถูกซ่อนตัวอยู่บนเกาะต้องห้าม อาจเป็นฝีมือของพวกอมตะชน อาจจะเป็นราชาเองที่พยายามปกป้องให้นางปลอดภัย แต่ตอนนี้ชีวิตของนางกำลังตกอยู่ในอันตราย ไร้สาระ บุตรแห่งเพลิงรู้ความลับของราชินีตัวจริงว่าซ่อนอยู่ที่ไหน ในห้องใต้ดินเก่าข้างป้อมปราการยังไงวะ นั่นคือสิ่งที่โหรได้กล่าวไว้ เหลวไหลฮามข้าขอสั่งให้เจ้ายุติเรื่องไร้สาระนี้ได้แล้ว ช้าก่อนกองทัพแดงชาร์จรับใช้องค์ราชาและเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบุตรสาวของเขาท่านนายพลท่านคิดว่าอย่างไรเบาะแสของใครฟังดูเข้าท่ากว่ากัน อือหือถ้าจะไม่ผิดมันจะให้เลือกช้อยใช่ไหมเนี่ย <laughs> แหมผมแอบไปดูฝรั่งเล่นมานิดนึงนะฮะเกาะต้องห้ามความสงัดของห้องใต้ดินนะฮะ พวกโมแมดมั่นใจว่าเรื่องที่อยู่ของบุตรสาวราชานางอยู่ที่เกาะต้องห้ามและตอนนี้นางยังมีชีวิตอยู่และนางก็ตกอยู่ในอันตรายพวกชาวเหนือคิดว่าห้องใต้ดินซ่อนความลับของราชินีตัวจริงไว้ว่าต้องเข้าไปในสถานที่แห่งนี้นะฮะ สายสืบของข้าจะรอท่านอยู่ที่เกาะนางตามหาทายาทมาเป็นเวลานานระหว่างที่ศึกษาธรรมเนียมท้องถิ่นไปด้วยชิบะตะจะเป็นผู้นำทางท่านไปสเวนพี่ชายข้าอยากจะไปเช่นกันไม่เคยขึ้นเรือมาก่อนเลยนานแล้วด้วยที่ข้าไม่ได้หยุดพักผ่อนเจ้าคงรู้นะว่าต้องทำอย่างไรหากข้าไม่ได้กลับมา ไปแล้วไปรับเหรอไอแอนคอก <laughs> ข้ารู้น้องชายดูแลท่านนายพลหญิงด้วยโหนทำนายไว้ว่าเขาจะเป็นคนที่พบกับราชินีสเวนก็ได้กล่าวไว้นะฮะ เปลี่ยนชุดเหมือนเดิมฮะ เรามาถึงแล้วท่านไฮรู้สึกเหมือนท่านไม่สบายหรือเปล่า ถ้ายังถามอีกก็จะเป็นเจ้านั่นแหละที่ไม่สบายข้าเกลียดทะเลโดยเฉพาะพวกนกนางนวลผู้หญิงที่จะมาช่วยเราอยู่ที่ไหนกัน ชาร์จวิ่งเปิดประเด็นเลยเว้ย <laughs> องค์ชายใช้ออโรราส่งข้อความถึงนางนางควรจะมารอเราอยู่ที่นี่และวางตัวกันให้ดีและโปรดสุภาพกับสุภาพสตรีซะด้วย งอ สหายหน้าตาน่ากลัวพวกนี้เป็นเพื่อนของพวกเจ้างั้นเหรอ ผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> ถอยซะนี่คือวิญญาณของเกาะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้อ้าว พระเจ้า วันนี้ผมอาจจะทำเสียงแปลกๆหน่อยครับอาจจะพากย์ไม่ค่อยอรรถรสเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> อย่างแรกเลยคือผมรู้สึกเหนื่อยเฉยๆนะฮะแหมแล้วเนื้อเรื่อง Shadow Fight ก็มาแบบไม่ให้ผมตั้งตัวเลยนะฮะ <laughs> ผมนึกว่ามันจะมาแบบยังไงอะช้ากว่านี้นะฮะคิดว่าจะประมาณแบบ แปดเก้า เดือนเหมือนแบบรอบที่แล้วนะฮะ แหมที่ไหนได้โอ้โหนี่ถึง สามสี่ เดือนอย่างเนี้ย <laughs> มาไวเหลือเกินนะฮะ เอ้ยสับหัว พลาด อัดเข้ามุมตามสเต็ปนะฮะ โดดมาก็เข้าทางอ่ะสิ มาบ๊ายบายพี่ชายวิญญาณโจรสลัดนะฮะ เรียบร้อย ฮู้ ฟาร์มไว้เยอะนะฮะคุ้มเลย แหม่ เวลขึ้นกระจิ๊ดนึง ได้อยู่ได้อยู่ ขอบคุณนะชาโดว์ในที่สุดพวกท่านก็มาข้าเริ่มคิดแล้วว่าจะไม่มีคนมาช่วยซะอีก อ๋อเราได้เจอกับจูนนะนะ จูนข้าขอแนะนำนายพลกองทัพแดงชาร์จขุนพลไฮและท่านไอออนแคก พวกโนแมดมารยาทเร็วซาม ไม่เห็นหรือว่านางกลัวจะแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะสาวน้อย ข้าไม่เป็นไร ข้าพบเครื่องรางของบุตรสาวราชา นางอยู่ที่นี่จริงๆ ชาวบ้านเรียกนางว่านักบวชหญิงแห่งเงามืด ต้องใช่นางแน่ๆ ข้ามาเยือนเกาะแห่งนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าเกือบทำให้ชาวบ้านไว้วางใจได้แล้ว แต่ตอนนี้พวกเขาหายตัวไปหมด เกรงว่าจะมีเรื่องร้าย พวกเขาบอกว่านักบวชหญิงไม่ชราลง และฝันร้ายของนางเป็นจริง เงามืดจากความฝันของนางกลายเป็นจริงขึ้นมา และตอนนี้มันกำลังท่วมเกาะ โอ้โห ช้อยให้เลือกอีกแล้วนะฮะ การฉีดยาของชิบะตะ พวกที่ว่ามักพยายามทำความเข้าใจกับเงามืดด้วยสมองของมนุษย์ที่มีขีดจำกัด ตอนนี้ความรู้ร้ายกาจของชิบะตะจะใช้ได้ประโยชน์แล้ว ของปลุกเสกของจูน อะไรอะจูนอุทิศเพื่อศึกษาเกาะต้องห้ามไอ้นางจะสอนวิธีการต่อต้านฝันร้าย อ่ะลองดูสิ มีแม่น้ำอยู่ในป่า ในแม่น้ำนั้นมีดอกบัว และในดอกบัวนั้นมีวัง วังนั้นปกป้องเพื่อนของข้า ดินแม่น้ำจมหลบไป วันนี้ท่านนายพลต้องปลอดภัย What the fuck นี่มันอะไรวะเนี่ย เพลงกล่อมเด็กงั้นหรือ นี่เจ้าจริงจังอยู่หรือเปล่าคุณผู้หญิง ชาร์จเอะใจแล้วนะฮะ พวกเราคือบุตรแห่งที่ว่าเพลงกล่อมเด็กนั้นเป็นเพียงกลลวง จูนใช้มันเพื่อเบี่ยงเบนความตั้งใจของท่านนายพลหญิง และร่วมสมาธิให้ร่างเงาของตน อ้าว ตายละ เปลี่ยนชุดเหมือนเดิมนะฮะ นี่มันฝันร้ายอะไรกัน เงาที่ยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือ เราเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่นานมานี้พวกมันปรากฏขึ้นทุกที่เลย ก็จริงฮะชาร์ต เกาะแห่งนี้มีวิญญาณผู้พิทักษ์ บัวรัตติการ การเต้นรำและการเฉลิมฉลองขับกล่อมของเขา แต่เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านี้ ภาพลวงอันโหดร้ายจึงเกิดขึ้น ข้าไม่รู้ว่าพวกชาวบ้านไปไหนกันหมด แต่เหมือนว่าจะไม่มีใครมาเต้นรำที่นี่นานแล้ว บัวแห่งรัตติการจึงได้กลายเป็นฝันร้ายอันโหดเหี้ยม วิญญาณผู้พิทักษ์เป็นสิ่งมีชีวิตเปี่ยมไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งมาก ท่าทางว่าสิ่งนั้นจะทำให้วิญญาณผู้น้อยปั่นป่วน ชุดเซตบัวผู้พิทักษ์สินะ <laughs> บัวผู้พิทักษ์เออ ไอเซตนี้ <laughs> เซตหากินรองมาจากเซตผู้พิพากษาของผมนะฮะ โอ้โห นั่นไงติดพิษ แต่เสียใจอ่ะ ชุดเกราะมันพลังเยอะ เนี่ยตีเข้าก็ตีเลย มาสิ ชุดเกราะป้องกันเป็นแสนฮะ โอ้ยังไงก็ไม่เข้า เอาดิ ไม่กลัวพิษนะฮะ <laughs> แม่ ตีเป็นชุดก็ไม่เข้าหรอกอีหนู รู้สึกว่าถ้าสมมุติผมอัพมาไม่เยอะพอนี้ <laughs> แหมน่าจะน่าจะมีการหัวร้อนเกิดขึ้นนะฮะ แหมดูจากเซตที่มันใช้แล้ว อ้าว ใส่ skin พิเศษซะด้วย เสียดายอ่ะไม่ได้เอาชุดนี้มาเล่นกับมันนะฮะ แต่ไม่เป็นไร <laughs> ชุดที่เราใส่ก็เฟี้ยวอยู่พอกัน เป็นไงอะเอาชาโดว์เราไปกินบ้าง รอบเมื่อกี้เขายำเราอย่างเดียวนะฮะ รอบนี้ขอเอาคืน เฮ้อ เรียบร้อย บัววัติการร่วงไปนะฮะ เป็นอัศวินวัติการ <laughs> เนอะ อย่า โอ้ยเราอัดกันมา สิบสองนาทีพระเจ้า รู้สึกเหมือน part นี้จะต้องยาวแน่ๆ ไปซะพวกคนนอก บอก master ของพวกเจ้าด้วย ไม่ช้าก็เร็วชาโดจะมาทวงคืน ทำเสียงไม่ถูกเลยอะตอนเนี้ย หัวหน้าเผ่าผู้ยิ่งใหญ่ฟังข้าก่อน เราไม่ได้ต้องการทำร้ายท่าน ข้าแค่อยากดูว่ามีอะไรอยู่ในถ้ำ เงียบซะ เจ้านั่นแหละที่นำความชั่วร้ายมาสู่เรา ตาแก่นั่นไปไหนแล้ว เหมือนจู่ๆเขาก็หายตัวไป ข้าไม่ชอบเลย อยากจะต่อยหน้าชะมัด <laughs> ไอแอนแคร็ก แม่ชื่ออ่านยากยาก นึกออกแล้ว ข้าไม่เคยพบนักบวชหญิงโดยตรง แต่คิดว่าพวกนั้นน่าจะซ่อนนางไว้ในถ้ำ แต่การจะเข้าไปนั้นมันไม่ง่ายเลย ทางเข้าต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งที่นี่ เราอาจต้องทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อเปิดทาง แม่ จะทำอะไรก็ทำเถอะ ไม่มีบทพูดนะฮะ แปลกๆหน่อย ดูสิ วิญญาณอีกแล้ว พวกเขากำลังร้องไห้และพยายามขอให้เราช่วย อ้าว เจอแต่วิญญาณ part นี้ นี่ดูเหมือนกับซัตตาเลย ตัวจริงอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง นางต้องเป็นผู้นำเหล่านักรบ นางเป็นมือขวาของหัวหน้าชนเผ่า อ้าว มีเหลืองนะฮะ นี่มัน กวนๆ <laughs> พวกนั้นต้องการการต่อสู้ เชื่อข้าเถอะ ข้าเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนบนสังเวียนโบราณของพวกในป่า เจ้าต้องสู้เพื่อทำให้พวกมันสงบลง อ้าว เราได้ trick แล้วนะฮะ ไอแอนแคร็ก ไอออนแคร็ก บอกได้เลยว่าพวกนั้นอยากสู้ ไม่เชื่อข้างั้นเหรอ หรือแค่ปอดแหกกันแน่ อ้าว เหมือนท้านะฮะ ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ต่อสู้ สู้เลย ประมาณนี้ก็ได้ มันฮะ วิญญาณนักรบ อัดมุมไป บ๊ายบาย เรียบร้อยนะฮะ ไม่รอด เมื่อกี้ทำสาย Thunderbolt หลุด <laughs> เสียบแทบไม่ทัน มาฮะ ยกที่สอง มา อุ๊ย พลาด เราสับไม่ทันนะฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็น อือหือ มันวับ ใจเย็นนะพี่ โอ๊ย <laughs> แม่เจ้า อุ้ย อือหือ เขาเล่น Shadow ไม่ปล่อยเว้ย คอมโบมันโหดจริง เดี๋ยว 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 มา เราก็มีเหมือนกัน Shadow อือไป มา เดี๋ยวไปหาเอ้ย อือมันหลบ โห โคตรเก่ง หลบงั้นเหรอ เรียบร้อยนะฮะ รวบไป <laughs> แม่ part นี้อาจจะทำเสียงแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจับตัวละครไม่ค่อยได้เท่าไหร่ Into the Dead แบบไปเล่นครั้งเดียวแล้วแบบทำเสียงไม่ถูกเลยกลับมาเล่น Shadow Fight นะฮะ เหมือนท่านไอออนแคร็กจะพูดถูกนะ ทันทีที่พวกเราจัดการพวกมันได้ พวกเขาก็โค้งคำนับแล้วก็หายไป ข้าพูดถูกเสมอ นี่ใช่พิธีกรรมที่พวกเขาพูดถึงหรือเปล่า ข้าก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับพิธีกรรมนอกรีตของพวกเจ้าหรอกนะ แต่จุดๆๆถ้าจำไม่ผิด พวกเขาจะต่อสู้กันที่นี่ก่อนการเฉลิมฉลองแต่ละครั้ง พวกเขาอาจจะกำลังเปิดถ้ำให้หัวหน้าเผ่าอยู่ก็ได้นะ อ้าว สุบ <laughs> เราต้องไปตรวจสอบตามข้ามา กูว่าแล้ว อ้าว ไม่มีบทพูดนะฮะ แปลกๆ ทางเข้าน่าจะอยู่แถวนี้ ข้ามั่นใจ ข้าเคยเห็น เคยเห็นนะมันถูกไหมล่ะ ห้ามเข้ามาใกล้แม้แต่ก้าวเดียวไปจากที่นี่ซะ หัวหน้าเผ่า ถ้าตาแก่นั่นอยู่ที่นี่ ข้าว่าเจ้าถูกแล้วล่ะพี่สาว อ้าว ลุกขึ้น ลุกขึ้น ดินแข็งจงลุกขึ้น ดินแห้งจงลุกขึ้น ให้คำมั่นและรับใช้ชายผู้นี้ลุกขึ้น ว้าว เขาต้องเป็นพ่อมดที่มีพลังมากแน่ๆ การเรียกโกเลมนั้นมันต้องใช้พลังงานมากและมันดูอันตรายนะ คอร์สของข้า นั่นแหละอันตรายของจริง ไอรอน จะอะไรก็เถอะ เจ้าเอาหัวไป ข้าจะใช้อันซ้ายเพื่อช่วยท่านนายพล ชาร์จ ไป ไม่มีอะไรพามต่อ โอ้โห โกเลมศิลานะฮะ เฮ้อ โอ้โห เพลงมันจัด นี่ มา เราอัปเกรดพลังมาเยอะนะฮะ ชิวๆ เอ้ยอ่ะ อย่าเรียบร้อยร่วงนะฮะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะนายจ้า แล้ว <laughs> ผมจะเหนื่อยทำไมเนี่ย โอ้โห โกเลมทรายนะฮะ เยอะจริงๆเลยนะพวกนายเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยแลกกัน แต่เสียดายอ่ะ เราคุ้มกว่า พระเจ้าพลาดเอ้ย โอ้โห ไม่ทัน อือหืออ่ะ เอาไอ้นี่ไปกินแล้วกัน <laughs> แม่ หนามย่อต้องเอาหนามบ่ม <laughs> เรียบร้อยนะฮะ สู้แป๊บเดียวอ่านเนื้อเรื่องเป็นชั่วโมง เยี่ยม <laughs> มาเป็นอีกตัวเดียวก็น่าจะเวลขึ้นแล้วนะครับ มา พวกมันก็แค่ก้อนหิน เขาทำแบบนี้ได้ยังไงกันนะ เออ ก็อยากรู้เหมือนกัน มาทางนี้เร็วเข้า อืม รู้สึกจะมีเหลืองกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง เรียบร้อยนะฮะ ย้อมสีอะไรเสร็จสับเรียบร้อย นี่ <laughs> ชุดเดียวกันเลยนะฮะ ไปให้พ้น อืม ไม่ไปอ่ะ เราเป็นคนหน้าด้าน Come on man อุ้ย แม่ของไกลก็มี รู้สึกซะ ไม่ให้ใช้หรอก มันจะปล่อยเถาวัลย์นะฮะ ซึ่งผมไม่มีทางให้มันใช้แน่นอน <laughs> เคยมีประสบการณ์มาสองรอบนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ไอ้มันแบบไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะมันจะทำให้งานเรายุ่งยากนะฮะ งานเราจะหยาบทันทีเลยถ้ามันได้ใช้อ่ะนะ มา come on man ยังมีคนตายไม่พออีกเหรอ ไม่รู้จ้า <laughs> แล้วทำไมมันไม่เอาเข้าดีๆวะ <laughs> ก็นายไม่คุยก่อน รับรู้ความเจ็บปวด โอ้จริงเหรอ ขนาดชุดเกราะเราแบบพลังแบบเยอะแล้วนะ มันยังตีเราเข้าอยู่แบบว่า chapter นี้พลัง ดุจริง แม่นึกว่าเป็นอีเวนต์นะฮะทุกคน <laughs> มันตีเราเข้าอยู่ ถ้าเป็น part ที่แล้วนี้แทบไม่เข้าเลยนะ รู้สึกซะ อืมไม่ทันหรอกพ่อหัวหน้าเผ่า มาเจอ Shadow แล้วซะหน่อย bye bye อืม มาฮึบเตะเพิ่ม Shadow อ้าว แต่คงไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ <laughs> ตายเรียบร้อย รีบเผด็จศึกเลย <laughs> เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะเกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้มันเกิน ยี่สิบนะฮะ อยากให้มันอยู่สักประมาณ ยังไงอะถ้า ยี่สิบ ก็อย่าเกิน ยี่สิบเอ็ดอะอืม <laughs> โปรดหยุดก่อนหัวหน้าเผ่าผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่ใช่อมตะชน เรามีกิจต้องทำ ชีวิตของนักบวชหญิงตกอยู่ในอันตราย นางอยู่ที่ไหนเหรอ เราต้องการช่วยนาง สายไปแล้ว อมตะชนพาตัวนักบวชหญิงไป และพยายามปกป้องนางแล้ว แต่พวกมันฆ่าทุกคน ทุกคนตายหมดแล้ว เหลือเพียงข้าผู้เดียว เดี๋ยวแล้วทำไมไม่เสกโกเลมไปฆ่ามันนะอ้ายยะฮุกก้า ชัตตา ตายหมดแล้วเหรอ โอ้ ชาโดว์ผู้ยิ่งใหญ่ บุตรสาวราชาเขาอยู่ที่ใดกัน อมตะชนจะพานางไปที่ไหน สะพานเชื่อม ที่เชื่อมทั้งสองเข้าด้วยกัน เส้นทางจากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิต แต่เจ้ามาที่นี่ไม่ได้ พวกนั้นจึงปิดผนึกสะพานเอาไว้ อย่างนั้นเฮลกาก็พูดถูก สะพานเชื่อมมีอยู่จริง นางรู้วิธีไปที่นั่น เราต้องกลับไปที่แผ่นดินใหญ่ ข้าต้องอยู่กับหัวหน้าเผ่าเพื่อไว้ทุกข์ให้ผู้ที่จากไป ข้าจะตามไปเข้าร่วมในภายหลัง ได้โปรดปกป้องบุตรสาวราชาด้วย โอเคผมจะอัดต่อไปนะฮะ